ไป
ออกจากอินเลมาแล้วก็จะเอ้ยออกจากในหนองยังไม่ออกจากอินเลเลย
ออกจากในหนอง
นี่ช้อนก็ใช้เป็นไม้หมดเลยแล้วก็เจอของแบบ ดี ไอ วาย หมดเลยอะนะ
นี่คือ
เฮ้ยนี่ดอ
หลอด
ด
อ๋อหลอด
ฟูฟูน้องเนี่ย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 
อันนี้เขาเรียกเป่าไพ่เหรอ
ไม่ใช่ดูดกิน
อ๋อ
อ๋อ
น้ำ
ดูด
อ๋อ ดี ไอ วาย
อันนี้เป็นเอกลักษณ์แบบว่า
ดูด
ดึงดูดลูกค้าสำหรับคนที่ชอบในแนวประมาณนี้
ไม้ไผ่
ในแนวฝรั่งในแนว
นี่ไงขนาดแก้วก็เป็น
ในแนวฝรั่งเนาะชอบ
อันนี้ต้องไป
แก้วดิน
แก้วดินใช่ไหม
ต้องอบไว้นานมาก
ตา ตาบามีล่ะ
မြေဗျဟုတ်တယ်ဗျ မြေဗျ
อ๋อนี่เป็นดิน
မြေခွက်
อืม
ก๊อกน้ำ
นี่นี่นี่ขนาดฝานี่ยังเป็นอันนี้เลยอ่ะ
น่ารักเนาะ
ใช่
ว่า
นี่อันนี้อันกลองยังเป็นอันนี้เลยอ่ะอืมฉันจะเล่นของเขาไปหมดแล้วจ้ะ แล้วช่องก็มีนี่ไงเป็นอย่างนี้ไงนะ เอาเขาจะกลองแล้วนะ อ่ารับประทานไหมจ๊ะ เอาค่ะหนึ่งแก้ว เอามาทำตรงนี้เหรอ
อ๋อเอาป้ายไง
โอเค่
นี ชงให้ลูกค้าเลยชงให้ดูเลยเนี่ย
โอ้
อ๋อ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
อุ้ยออกแล้ว
อันนั้น
อ๋อ
อันนั้นดู
แล้วทำอะไรเนี่ย
เออ แล้วก็เธอให้ฉันน่ะเราก็ต้องเปลี่ยนเอาแก้วเขามั่งเราต้องเอาอย่างนี้คออย่างเงี้ย
โอ้โห นี่ อะไร
เฮ้ยติดฝาด้วยเนี่ยเห็นไหมถ่ายรูปสิเร็วๆเนี่ยถ่ายรูปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่หยดแล้วมันจะไม่หยดแล้ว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 
น้ำตาลนี่น้ำตาลเหรอ
ทำมาจากไม้ไผ่หมดเลยอ่ะดู
นมนมนม
นมเนาะ
ดิของเครื่องของเขาอะเออ
นม ดีเราดูยี
เนาะ คือข้างในมันจะเป็นโรงเรียนไม้ไผ่นะทุกคนตรงนี้ สามารถมานั่งกินได้เนี่ย ชิลมากเลย
เราถ่ายข้างในหมดเลยแล้วต้องนั่นข้างใน
อ๋อนี่ไงมิวยอร์ควาย ก็จะเป็นคือแบบหลังคาเขาเป็นอันนี้หมดเลยอะแล้วก็รอบๆโอ้ยมีปิ๊กไปโอ้โหอย่าบอกนะว่าขับปิ๊กไปมาขายอะ
ไม้
น่าจะใช่
ใช่แน่เลย
น่าจะใช่
อะไร
ဟိုအထက်ထိတော့ဝင်တော့မရဘူးဗျ
อ๋อข้างในไปไม่ได้
อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค
စတင်အော် ကလေးလေး စတင်ရလေအော်ဟုတ်ကဲ့ဗျ
อ๋อซาตินนี่ อ๋อโอเคโอเค
อ๋อ
ย่าย่าอาเปียไปจีเหรอ อ๋อไม่เดี๋ยวจะเป็นการรบกวนกับอันนักเรียนที่เรียนอยู่นะไม่เป็นไรเราดูแค่นี้ก็ได้สังเกตหลังคานะทุกคนเนี่ยมันเหมือนไม้พากเลย เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นไม้หมดเลยอะดูหลังคาก่อน
เป็นไม้หมด ข้างบนเป็นเหล็ก
ข้าวมันเป็นเหล็ก
ทุกอย่างเป็นไม้หมด เออ
อร่อยอร่อยอร่อย
แต่ว่านั่นขายมา
ได้อยู่
เออนมมา
เฮ้ยแมงมวนเธอจะมากิน
เออเอากับ
ถ้าค่อยไปเล่าแหละ
ถุงใส่ใส่อย่างใส่อะไรใช่
อุ้ยสองพันจ้าเด้งอ่ะสามสิบบาท
ดีเนาะ ดีนั่งกินอ่ะ
กาแฟ
เฮ้ย ดีจังเลยอ่ะ
กี่เป็นแก้ว
อ่าโกยังล่ะจาวิลา
อ๋อ你假就要等下了
โอ้ยเพิ่งจะสามเดือน
อ๋อ
เราก็ประเดิมไปก่อนเลยนะคลิปแรกประเดิมในคลิปเนี่ยแหละ ให้กินแบบนี้เหรอเนี่ยจริงๆเขามีผงนม
โอเคนี้
นมผงแล้วก็น้ำตาลนะ
ผง ผงนมนะ สักเจ้าเดียว กินกัน
อ่าตกลงไม่ให้ใส่นมมันเนี่ย
ใส่เยอะดิ เยอะ
เอามาให้ครึ่งหนึ่งน้อง ให้ฉันครึ่งหนึ่งสิ
โอเค
แล้วมาใส่นมเหรอ
ไม่ใช่
ครับพอแล้ว
ชอบมากๆเลยนะคะทุกคน
โอเค เอ่อจะโยเอา เอ่อจ้าน
ฉันนิดนิดหนึ่งนะ พอแล้ว
เอายังไม่ทันใส่เลยพอ
พอแล้วพอแล้วตกตกตก
ต้องขายได้
นี่ดีใจมากสองพันเรานั่งเป็น
โอเค
<laughs> ได้แบบ
เอาไปจ่ายตังค์
ไม่จ่ายตังค์เราจะไปแล้ว
อ้าวจ่ายตังสองพันห้า ให้ทิปให้ทิปห้าร้อยโอเคใช่ไหมสองพันห้าห้า
มันถามแบบเดียว
เอ่อให้ทิป
อ๋อเต้
เป๊ะเป๊ะ
ให้ทิปเลย
ฮ่าฮ่า
<laughs> อะไรเนี่ย โอเคนางเปงไม่ใช่นะอันนัดสายเปย์อันแน่ขึ้นรถไป
โอเค
ไม่หอนาฬิกามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยน้อยๆอ้าวกี่โมงแล้วเนี่ย อ้าว ขาไม่ไป <laughs> สิบเอ็ดโมง
หกโมงตรง
ตอนนี้เราก็ออกจากที่หนองมาเนี่ยก็ได้เวลาจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจเราใช่จะสิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ยเรานั่งเรือไปวนไปมาแป๊บเดียวเองอะ โอ้สิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ยเราเพิ่งจะกินข้าวเช้าออกมาใช่ปะทุกคนเที่ยวแค่ประมาณที่สองที่นะ เห็นแล้วเจอกัน จุดหมายปลายทางของเราจะไปไหนกันต่อนะครับเราติดตามค่ะกินกาแฟมาเอง กลางวันเราก็จะกินกาแฟอีกแล้ว
ทานข้าว
ทานข้าวกัน
ทานข้าวไม่กินกาแฟมาไงหมายถึงว่า
เจอกันนะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะก็พบกับน้องแป้งเชียงตุงอยู่ที่ใน
นี่แหละฮะถูกแล้ว
ตองจีนะคะซึ่งตอนนี้น้องแป้งก็ตามหาร้านอาหารที่ถูกใจแหละซึ่งก็เพราะว่าเราอยู่ในเมืองหลวงแล้วใช่ปะเราก็ตาม Google Map มาได้อีกอย่างหนึ่งเราก็ขับรถไป อยากจะเข้าร้านไหนก็ จัดไปเลยนะคะตอนนี้เราก
อยาก็เข้าในร้านไหนก็ค้นหาจี
เราเจอเดี๋ยวเดี๋ยว
พี เอส
เราเจอร้านแม่สายฟุตนะคะเราก็ตามมาเลยไม่รู้แหละจริงๆมันจะมีเชียงรายเชียงใหม่
ร้าน ไทยฟู้ด เยอะนะ
เยอะเลยนะคะ
ทนแถวนี้เป็นร้านอาหารหมดเลย
เออ โอเคตอนนี้ก็รอดูหน้าตาอาหารนะคะว่าจะมาเป็นยังไงเนาะจริงๆแล้วข้างหลังเราเนี่ยเป็นภาษาไทยหมดเลยนะเนี่ยสามสิบบาท อันนี้จะเป็นอะไรนะ
สุสานสุดสวย
ใช่อะไร
ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้อะไร
ลุยสวน
ยำวุ้นเส้นอุ้ยทำมาแบบสวยมากนะคะ
อันนี้ลุยสวนคือเป็นผักเลย
ลุยสวน นี่เหมือนอาหารเวียดนามเลยนะ
ยำวุ้นเส้น
ลูกชิ้นลวกจิ้มใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านก่อนเขามีสินค้าของฝากด้วยนะเนี่ย อันนี้เป็นอาหารเที่ยงของเรานะนี่ใกล้จะเที่ยงจริงๆแล้วแหละ
เมี่ยงปลาทู
ดูถ้วยก่อนมาแบบนี้
แพ็คเลยนะ
ใช่นี่ สาวๆคนนี้ ไม่กล้ามาแล้ว <laughs> เจอกล้องถ่ายแล้วไม่กล้ามา ไม่กล้ามาฉันไม่ได้กินข้าวนะน้อง
ไม่ใช่เขาไม่กล้ามา
<laughs> เออจริงๆมีเมี่ยงปลาทูด้วยอาหารเนี่ย
นี่เห็นไหมนี่มาถูก
ใช่ก็พอๆประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยแหละต่อจานนะคะต่อถ้วยนะคะนี่มีกุ้งเผาอะไรแบบนี้ด้วยนะ เราดูก่อน เราสั่งไป
สามอย่างสี่อย่าง
ใช่
ต่อถ้วยก็หนึ่งร้อยบาทนั่นแหละ
รอแป๊บนึง
ประมาณนั้นนะ แปดสิบบาทอะแปดสิบห้า
มาแล้ว
โอ้ทำไมเร็วจังเนาะ
อือไวจังเลยตำข้าวโพดเฮ้ยอันดับแรกมาแล้วอุ้ยอุ้ยน้อง
โอ้ย โอเค
ตำข้าว
ชิมก่อนถ้าชิมถูกใจแล้วก็สั่งอันนี้มา ตำขนมจีนเนี่ย เอามาฉันชิมดูหน่อยดิเอา
ใช่
เอาช้อนมาก็ได้เอาถั่วอะไรกินเลยอันนี้หิวกันมากๆแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ
มีหมดเนี่ย
เพราะฉันกินเยอะตอนเช้าอ่ะ
โลโก้แน่นอนไม่ใช่
โอเคทุกคนหลังจากที่เรารับประทานอาหารเที่ยงของเรา
ที่รอ หน้าหลงมาในยำจำบอกป้าเขาในเสี่ยวลุงเขาเรียนในเรื่อง
เสร็จไปแล้วนะคะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางออกมาในตัวเมืองนี่แหละเมื่อกี้ก็อยู่ในตัวเมืองนี่แหละนะคะรู้สึกว่าทำไมมันติดจังเลยอันนี้คืออะไรคิดว่าอยู่ประเทศไทยนะเนี่ยโอเชียนใช่ไหม
เขาบอกว่าร้อนที่สุดในประเทศไทยไม่ใช่ไหม่
ไม อันที่ย่างกุ้งอ๋อไม่ใช่เฮ้ยไปย่างกุ้งซะแล้ว ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ในตองจีเนี่ยเห็นไหม ตองจี ตองจีนะคะตองยีนะคะ
น้อยใหญ่
โอ้คือแบบเขามีห้างแล้วไง
ทางแน่นอน
เราจะไปเดินใช่ไหมแล้วตอนนี้รถเราจะไปจอดที่ไหนเนี่ย โอ้โห
เดินซื้ออะไร
ไอศครีม
เดินดู
โอ้ลงไม่ได้
อ้าว
ได้ยินตอนที่เขามีห้างนะยากกว่า
นี่ก็จะอ๋อนี่ไงที่จอดรถอยู่ข้างล่างนี่ไงทุกคนเห็นไหมคะสังเกตไหมครับโหรู้สึกว่าร้อนคือจนแบตมันหมดเร็วมากเลยอะตอนนี้
มันมีที่จอดรถใช่ไหมข้างล่างอ่ะนี่ไงเขาก็
มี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  นี่ไงเขาให้เข้าไปนี่ไง
อันเนี้ยเราไปย้ายของขนของมาข้างบน
เมี่ยวอ่ะ
ไม่มีแล้วเหรอเธออย่าทำแบบนี้สิ
มีอยู่มั้ง
รอเข้าไปได้อยู่
โอ้ออกมาแล้ว
มันบอกไม่มีหรอ มีห้างใหญ่ขนาดนี้ที่จอดรถเต็มได้ไง
ก้าปากกิ่ง
อืม
ก้าปากกิ่งอาวินลั่น
กลาง
อือหือ อ้าวตรงนี้มีอะไรอ๋อคิดว่า อะไรนะสะพานลอย โอ้โหตลาดซ้ายขวาซ้ายนี่ ทำไมมันเต็มขนาดนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นน่าจะเป็นตรงกลางเมืองแหละ รถนี่จอดแบบตากแดดแบบนี้เลยเหรอเนี่ย ตรงนี้ห้ามยูเทิร์น
ถ้ารถเรามาตากไม่แบบนี้
ตอนตอนที่เขาแห่งานมีเทศกาลอะไรเนี่ยเขาจะแห่ตามถนนนี้เลยอ่ะ เขาเดินเอานะ ดูที่วัดนี่ไงที่เรา เดินตรงตรงหน้าเนี่ยเจอสาวปะโออ่ะ อืมเยอะมาก
สกีต่างรถเยอะ
ไปทุกคนอันนี้จะเป็นรถแท็กซี่นะคะ
มอเตอร์ไซค์
อ่าหลังจากที่เรานี่นะคะก็วนในตัวเมืองได้สักพักหนึ่งแหละเพราะว่าเราจะไปเข้าห้างก็ไม่มีที่จอดรถนะคะแล้วก็มุ่งหน้าสู่เส้นทาง
ต่างไอ้ต่างมา
ประเทศไทยแล้วเนี่ย เส้นทางนี้ไปถึงประเทศไทยได้แล้วนะคะตรงเลยไม่ต้องเลี้ยวตรงไหนนะคะเนี่ย ก็เราออกจากอ่าตองจีแล้วนะคะทุกคนเฮ้ย เราน่าจะไปเจออันนี้แหละ อ่าอะไรนะชาวปะโออ่ะขายสตรอเบอรี่อีกอ่ะทุกคนเราจะซื้อนะ <laughs> ซื้อมาที่ยังไม่กินเลยเราจะซื้ออีกอีกแล้ว ไม่เราจะไปซื้อเห็นเขาขายทานที่นี่แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้นะมันมีอีกเยอะแยะเลยอ่ะ อ๋อ
ဟောဒီမှာတော့မရဘူးဗျ
แน่ๆเลยเหรอ
ဆိုင်ပိတ်ထားတယ်ဗျ
ใส่ไปท่าเดวะ
ဟုတ် ဟုတ်တယ်ဗျ
ใส่ไปท่าก่อน
ဟုတ်ဟုတ်
ตอนนี้เราก็ลงจากตองจีแล้วเราเห็นตลาด เอ่อตาปะโอ้หลุมเยาลานเลย
อยากได้ต้นอะไรเนี่ย
ปะโอ้เนาะอ๋อ อยากได้ต้นอะไรเหรอ ซื้ออ่องถังน้ำ
ลองหาน้ำหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ่า
ไม่มีไม่มีก็เราต้องไปต่อแล้ว
ออกทางไกล
ใช่อันไปไม่เอาแล้ว
โน้ถามสตรอเบอรี่อยู่
ตอนนี้ตะโป้งกันแล้วแหละ
အော်တဘောတော့ရှစ်ထောင်ပဲဗျ
ฉันถามโป้งป่าย่ายล่ะ
အော်ပုံမှန်ထည့်ပေးနေရတယ်ဗျ
ไม่คือก็
แปดเฮงเหมือนกัน
အော်ဒါရှစ်ထောင်ဗျ
打西汤，打西汤，有个呢。
ဟုတ် ဟုတ်တယ်ဗျ ဟုတ်
哦。
เราซื้อแล้วซื้อเรายังไม่หมดเลยอ่ะ
สาวไปเล่าอะไรอ่ะ เอ้ยแล้วชื่อเก่าไหม
ชิถามถูกๆไปเนาะ
ชิทาว
โอ้ฮะชื่อถูกแล้ว
อืม แปดเฮงเหมือนกันเลยอ่ะ
แต่เทง แต่ว่านี่จะสด
เป็นไรเราซื้อเยอะแล้วน่ะ
เอานั่นกับไม่เลื่อนอะไรไม่เหลียว
โอ้เป็นแถวเลยไป เดินทางกันต่อ ไม่มีน้ำแข็งเราต้องการร้อนมากๆไม่ไหวอ่ะ
ไปไป ไว้ยามมาเดิน
มาทุกคน สตรีทฟู้ดนะคะ
เสียจองว่ะ
ก็ อาจอเนี้ยนี่ไง มันทอดเนี่ยเหรอ นี่ข้าวตันเป้าเนี่ย
เนี่ยที่สามน้อง
เนี่ยอยากกินนะเนี่ยอเมตังกินจะหนึ่งอะไรเนี่ย
เนี่ยที่สามน้องจองนั่นนะ
อ๋อ ได้ได้ได้มา เอาไปซื้อ อันนี้จะเป็นอะไรเนี่ย ขนม ขนมอะไรอะ
ไปไปไอ้ที่เนี่ย
ขนมครกนี่นี่นี่ขนมครก
ชนีทางนู้นทางนู้นไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เหรอ อันนี้เป็นสังสาเฮ้ยโรตีก็จะกินโรตี อันนี้เหรอ อันทอดนี่นะ
เออ
เออเขาจะเธอตรงเป็นแก้วแบบนี้ไหม
ใช้ถ่านนะเนี่ย
เออ
ทำไมต้องมีแก้วด้วยอ่ะ
เดี๋ยวไม่ไม่เวลาเขาเขามองหน้าฉันแล้วฉันจะพูดไม่ค่อยจะถูกแล้วอ่ะ ไปเลยยังแหละ ฮะ ตะทองคุณนะคู่ตะทองคุณนะคู่เอสเอ็น เอ่อนาทองไรสิบเสียน
เออเนื้อเท้าย่อ
นาทองล้อเล็บเอ้ย <laughs> เอ่อนาทองย่ออยู่ไหม ย่าหลัง ฮะ
ส่งที่ไหนเออห้องไหน
อส่งอส่ง นี่นี่เนี่ย
ในกล้องสวยมาก
สวยมากๆเลยเนาะ เอา แล้วก็อันนี้เราเดินสตรีทฟู้ดโอ้น่าเท่านี้โอ้ยคนเดียวก็หมดแล้วกันเนี่ย สี่พัน
ผมปอย่อผมปอย่อนะนะ
ฮะกินอย่างเออนั่นแหละ
ปอนะ
มันเราต้องไปซื้ออย่างอื่นอีกด้วยไม่ใช่นี้อันนี้อันเดียว
เออมา
อันกินอย่างละอันก็พอละมั้ง
ใช่ใช่ใช่มา เนี่ยแล้วไม่จะกินโรตีเดี๋ยวสั่ง
เออเห็นไหม เดี๋ยวซื้อไปแล้วกินโรตีอันหนึ่งก็บอกกิน
เฮ้ย ไปไปเดินตรงนั้นดูดิ
ฮะ งาเปียวจ่อ
เปียวจอกกวยฟู
น้ำเต้าน้ำเต้าทอดเพราะงาเปียวจ่อก็กล้ว
เปียวคือกล้วย
ก็กล้วย
ย
ฉันบอก
อ่ากล้วยทอดอะไรอ่ะ
กล้วยเอาไหมไอ้กล้วยได้เป็นระยะแหละ
เอา
ฮะไอ้เปิดตะเทาอยู่ไหม เรียบร้อย
กล้วยทอด
กล้วยทอด
ไปเดินเดินไปฝั่งนู้นดูดิ
เมื่อเขาเลื่อนกับตั้งน้ำมันเมื่อ
โอเคค่ะ
เอ็น้ำนี่
แม่ก็อยู่ที่
รถรถมีรถนะ
เอ่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ โตเวงน้ำจางเนี่ยสังเกตเห็นได้เลยว่าหอนาฬิกาคือ
เปิดวะนะ
เอ่ออะไรนะอนุสาวรีย์เลยนะ เนี่ย จริงๆเนี่ยกับข้าวเนี่ยจะมีแบบฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นอาหารมากๆนะคะทุกคนแล้วก็เมื่อกี้เราเห็นปิ้งย่างเนี่ยเนี่ยปิ้งย่างเนี่ยแบบเนี้ยปิ้งย่างแบบเนี้ยเราไปซื้อแบบ คืออยากให้แบบมีข้าวเหนียวข้าวสวยขายแบบเนี้ยเนาะ
เดี๋ยวถ้าคิดเหล็กแบบนี้เนาะ
คือเขาไม่ได้แยกขายไงคือแบบถ้าเขาขายก็คือแบบขายทั้งข้าวขายทั้งผักไปเลยอย่างเงี้ย
นวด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 
เพราะว่ามันยังไงอ่ะเป็นเป็นในรัฐฉานก็จริงแต่ว่าเราเห็นเอ่อ พี่น้องพม่าเป็นอาหารพม่ามากกว่าเนาะ โอ้อะไรเนี่ย คือจะมีอยู่แค่ตรงนี้แหละทุกคนเพราะว่ามันแบบมันวุ่นวายก็คือตรงนี้เองนะ เมื่อกี้เขาเห็นน้องของผมบอกว่าอะไร เป็นสาวไทยเหรอ เนี่ยคือแบบไปไหนก็ต้องมีปิ้งย่างเงี้ยเหรอ
จริงอย่างนี้ไม่เอาไปเดินไปฝั่งนู้นดู
เดินไปอีกเหรอ
เดินไปอีก
เนี่ยนั่งกินแบบเนี้ย นี่สาวพม่า เนี่ยจำได้จำได้อันนี้อะไรมองหินคาวเหรอ
เออกินได้ไหมอ่ะ
มองหินงามมองหินคาไหม
อ่ะเขานอนเอาอันนั้น
ไปเลย อ๋ออาบูชาบูว่ะ นั่งกินได้ไหมเนี่ยนั่ง
เดินไปเดินไปดู
เดินไปดูก่อน
เดี๋ยวน้องแป้งจะซื้ออันนี้ไป
โอเค
เดี๋ยวรถมารับเราเราก็ไม่ได้ซื้อแล ซื้อทำไมคนเยอะมากเลยอ่ะ เจ้าเดียวด้วยนะ โอ้โหข้าวโพด อันนี้เส้นผัดเส้นผัด อันเนี้ยเส้นผัด
กินที่ไหนอ่ะ
ไป
กินข้าวกินที่ไหนอ่ะ
มันไม่มีกับข้าวไง ไม่มีแล้วเหลือแค่นี้
เอ๊ะฝั่งขวานี่ลูก
นี่คือตลาดเลยอะ สาวขายอะไร อุ้ยนี่ไก่ทอด
อ๋อนี่น่ากิน อันนี้นะ
นี่เป็นเลยย่างเลย
ไก่ไก่
เออใช่ใช่
ฉันอยากกิน
ไปเลยไปเลยย่างเลย
သူကတတုံးနှစ်ထောင်ရှင့်တဘူးလေးထောင်
เมืองในเมืองในตัวเมืองรถก็จะเยอะ อยู่ในตัวเมืองรถก็จะเยอะนิดหน่อยนะครับ รถก็ไปไปมามาตลอดเลยเพราะที่นี่มัน สี่แยก
ก็ในรถขายอย่างมุกต้อย
แล้วก็มาวุ้นกันเอออันนั้นก็น่ากิน
อ่าอ่า
เดี๋ยวเขาหนาวเขาอะไรเนี้ยใจอ๋ออ๋อ เออ เจ เอฟ ซี
คนแรกนะที่รู้รู้จัก
เจอเมื่อวานก็เจออยู่ตรงนู้น
เออ
เออ
ก็เจออยู่ค่ะ ค่ะยินหลิงค่ะ
อ่า
ค่ะเป็นคอนเทนต์เข้าตามากๆเลย
หม้อมันจะบินแล้วเนี่ย
โม่จะปีน ไม่เราจะเอาอะไรตอนนี้ นักข่าวไปเลย
အာကျုံကိုပိုက်တုံတာမိနဲ့
กินกินตอนเช้าก็ได้อยู่
เอาอันนี้ดู
อันนี้ใส่
จะแช่ไป
อยากกิน
ไข่แต่ชอบไปหรือยังเลย
เล่าแหละ
တစ်ချက်ကိုကိုးရာ နှစ်ထောင်သုံးချက်
ไอ้ส่วนทาง
อะไรรู้อะไรรู้
ตา อันนี้เอา
ဒါ လည်းတူတူပဲ ဒါလည်းတူတူ
อันนี้ตาแช่อะดูดูไปเนาะ
မှန်
ถ้าสวยไงตาตาแช่ตาตาแช่
คือตาได้ อะไรรู้
ตา ไม่เอาแล้ว
นี่เรา
ที่
ฮะ
ข้าวไป
อะไรเหรอ ฮัลโหล
เอฟ ซี
น้องแป้ง <laughs> ทำไมตกใจเลยไม่คือแบบเอากำลังจะเปิดคลิปอ่าสวัสดี เอฟ ซี ในช่องน้องแป้งเชียงตุงอยู่พอดีเลยนะคะ ก็คือ อะไรอ่ะเจอ เอฟ ซี นะคะตอนนี้น้องแป้งก็อยู่ที่เวียงน้ำจางนะคะซึ่งน้องแป้งก็ลงจากเวียงตองจีมาเพื่อที่จะกลับบ้านเชียงตุงแต่ระหว่างทางนั้นก็คือตกเย็นไปก่อนแล้วก็เลยต้องพักที่นี่หนึ่งคืนนะคะ ข้างหน้านั่นก็จะเป็นหอนาฬิกาตอนนี้นะคะเราก็จะไปรับประทานอาหารเช้าค่ะไปกันค่ะ อันนี้นะคะโรงแรมอันนี้เลยนะคะที่เราพัก ขายติดสาซาตาสายจริงๆมันจะเป็นร้านอาหารนะเนี่ยมีบุฟเฟ่ใช่ไหม ไป
ไหน
เนี่ยเหรอใช่ไหมบุฟเฟ่ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่เราก็กินไปก่อนเลยคือแบบ
กินไม่อยู่
รู้สึกว่าแขกไม่เยอะนะ โอ้ยอุ่นเลยอ่ะอุ้ยนี่น้ำซุป
นั่นข้าวผัด
นี่ข้าวผัดอุ้ยถูกใจ
สามอย่าง
นี่น้ำจ่างน้องไม่ชอบอ่ะอุ้ยนี่ข้าวซอย <laughs> อะไร
โอ้ นี่ไง
อันนี้คืออะไร
ไม่ที่น้องอยากรู้
โอ้ยไข่ลาวไข่ดาว ใช่ เนี่ยเนี่ยข้าวผัดเนี่ยน่ากินน่ากินเดี๋ยวเราตักก่อน
น้องจะกินอันนั้นไม่ใช่เหรอ
ฉันจะกินข้าวผัด
น้องจะกินหมี่เนี่ย
กินข้าวนี่เถอะ
อ๋อ กินหมี่กินหมี่
เย้ตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนก็ดูสัมภาระของเราเนี่ย มีแต่ฝุ่นจ้าก็ทริปนี้เนี่ยเป็นทริปการเดินทางของเราแบบว่ากระทันหันแบบโดยแบบ ไม่ตั้งใจเลยเนาะ
ไม่มีนัดไม่มีหมายอะไรเลย
ไปเรื่อยๆนะคะถึงแต่จริงๆน้องแป้งมีงานเลยก็ต้องกลับมาถ่ายงานนะคะก็จะต้องเพราะว่าน้องแป้งนัดเขาไว้จริงๆแล้วก็เลื่อนไปแล้วแหละโอเคแล้วเจอกันนะคะซีรีส์ของน้องแป้งนะคะเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะก็จะจบทริปอันนี้เอาไว้แล้วก็ไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะสวัสดีค่ะ ถึงบ้านปลอดภัยสวัสดีค่ะทุกๆคนนะครับยี่